คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ฮะก็เพิ่งเปิดได้การ์ดใหม่นะนั่นคือร่างของ Virgil van Dijk นะลิเวอร์พูลนะOVR อยู่ที่ 101 นะ ถ้าบวกโค้ด boost 2นะ หรือว่าโค้ดที่เกี่ยวกับพวก speed หรือว่า jumping อะไรพวกนี้นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องทีเดียวนะ ก็มาด้วยสูงสูง193 นะ อายุ 33 ปีถนัดเท้าขวา ถือว่าเอาเรื่องก็มาด้วย playing style build up นะ ก็ตำแหน่งเซนเตอร์นะ ก็ถือว่าน่าจะเอาเรื่องเลยทีเดียวนะ ดูท่าทางแล้วนะ ดีกว่าร่างฟันได้แจกฟรีแน่นอนนะ ที่ใครเริ่มต้นใหม่ก็ที่ได้กัน โอเคฮะ ก็มาดู stat กันเลยนะ OVR อยู่ที่ 101 นี่ประมาณนี้เลย พวก ball control พวกอะไรเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะ โอ้โหวางบอลยาว 75 การหม่ง 90 ถือว่าใช้ได้ฮะ โอเค defense ติดฟ้าทุกตัว ก็ถือว่าพอได้แล้วกันนะ พอเบียดพอสู้หน่อย ถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็เรื่องพวก speed 84ถือว่าเรื่อง โอเคนี่ไงฮะ บวก jumping ด้วย นี่ boost jumping ก็ขึ้นมาเป็น 91 เลย โอ้โห เอาเรื่องฮะ ไม่ธรรมดาฮะ มาดู skill ก็จะมี heading นะ แล้วก็ man marking blocker แล้วก็อย่างอื่นนะ ก็ถือว่านะ เกือบครบเครื่องเลยทีเดียวเลยนะ โอเคฮะ โดยตำแหน่งที่ผมจะให้เล่นนะนี่ ก็จะให้ยืน คู่ตรงนี้เลย มาดูเรื่องโค้ชที่สามารถ boost Virgil van Dijk ได้ 101 ก็จะมีไม่กี่ตัวนะ ก็จะมี ซิโมเน่อิซากิร่าง boost 2ตัวนี้ก็ boost ได้เหมือนกันนะ ซิโมเน่อิซากิก็จะ boost ในเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็ speed นะ เดี๋ยวขอเข้ามาดูหน่อย นี่ฮะ boost การจบสกอร์ แล้วก็ speed ก็ถือว่าประมาณนี้นะ ที่จะ boost ถึง1ได้ถึง101ก็ประมาณนี้โค้ชชาบี้อลองโซ่ก็ boost ได้นะ ถึง101นะ เดี๋ยวขอลองโค้ชชาบี้อลองโซ่ก็ได้ เดี๋ยวขอปรับแป๊บหนึ่งนะฮะตามนี้เลย เนี่ย มันก็จะได้101เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะเป็น boost พวกที่ไม่เกี่ยวกับพวก speed พวก jumping อะไรพวกเนี้ย มันจะ boost กันไม่ได้เท่าไหร่ เนี่ย โค้ชชาเบียลองโซก็จะมา boost เรื่อง speed ต้นนะ แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นโค้ช แฟรงค์ไลการ์ด มันก็จะไม่ boost ถึง101นะมันก็จะ boost แค่100นะ เพราะว่าโค้ชแฟรงค์ไลการ์ดมันไปเป็น boost เกี่ยวกับ low pass หรือว่าบอลสั้นนะ นี่ฮะ ก็ตามนี้เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ ก็จะไปรีวิวใน rank ให้ดูนะว่า Virgil van Dijk เนี่ยของแท้หรือเปล่า โอเคฮะก็เริ่มเกมกันเลย ก็นะเล่นสไตล์รัดกุมหน่อยบอลอยู่ที่เวดี้ชไนเดอร์ซาร์ดาบี้ โอเคสวยฮะ ก็จะเป็นพยายาม เจาะริมเส้นเป็นหลักนะ <laughs> สไตล์นี้ฮะ position เกมสวยฮะ ค่อยๆดักไป บอลอยู่ที่ดาวิดบิยา double touch ลูกนี้ เสียวอยู่ แหมปิดไม่อยู่จริงๆนะเจอพวก double touch เก่งๆเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆ โอเคฮะก็ จะบิวอัพจะบิวขึ้นไหมเนี่ยดูทรงแล้ว ขอบิวอัพหน่อยแล้วกันนะ ออกข้างมาให้รูดิเกอร์ โอ้โหเจอบีบฮะ โอ้โหเกือบฮะ Virgil van Dijk ออกข้างมาอเล็กซานเดอร์อาโน กุโลกองเต้ เวดดี้ชเนเดอร์เลี้ยงขึ้นมา ออกข้าง สวย ก็จะพยายามฮะ ยกมาลูกนี้ ดาวิดนูเนสหน่งไม่ถึงฮะ เกมโต้กลับฮะโรดี้ดักได้บอลอยู่ที่กลองเต้ ออกข้างมาอเล็กซานเดอร์อาโน กองเต้ โยนมาลูกนี้ไม่ได้ฮะดูเนสยังเก็บไม่ได้ โอเคดักสวยฮะกองเต้ ออกข้างมา อาเธอร์มามูซ่า เวดี้ชเนเดอร์เก็บได้ไหม โอ้ขึ้นหลังมาแซดดับบี้ ดูเนสตามเก็บ แทงมาลูกนี้ไม่ได้ฮะจะแย่งใจจาก แฟรงค์เลกาดอเล็กซานเดอร์อาโน ตัดเข้ากลางมาเวดี้ชเนเดอร์ออกข้างแซดดับบี้เล่นสั้น จ่ายมาลูกนี้ยกมาลูกนี้แต่วิ่งดูเนสเข้าไปถึงแล้วเวดี้ชเนเดอร์ขอเก็บลูกนี้ให้เรียบร้อยฮะ เก็บตกฮะจากลูกฮะ สกัดกันไม่ขาด เราก็ ขึ้นนำมาแล้ว1-0จาก เวดดี้ชไนเดอร์
The goal scorer
โอเคครับเปลี่ยนแผนเดี๋ยวขอข้ามช็อตนี้แล้วกัน
after 26 minutes.
โอเคดูทรงแล้วเขามาแน่ๆฮะ บอลอยู่ที่ริมเส้นนะเอเดนอาซา ดวลกับแซดดาบี้อยู่ ดาวิดปิยายิงลูกนี้ติดบล็อก เราเสียเป็นลูกเตะมุม โอเคฮะมาดูกันต่อเดี๋ยวขอจัด เชฟเกมรับกันก่อน เล่นสั้นมาลูกนี้ยกมา เกือบได้เสียประตูง่ายๆฮะ โอเคจะบิวอัพต่อไหมขอลองบิวอัพสักหนึ่งครั้งฮะ ตอนอยู่ที่ดาโยอุบากาโน โรดี้ฮะแทงข้างมา สวยฮะกองเต้ยกมาลูกนี้ทันหรือเปล่า ยังได้อยู่ จะเปิดลูกนี้แหม่ เจอเพสเร็วฮะแล้วต้องเล่นเกมรับกันต่อ อ้าวดักสวย บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์อาโน แซดดาบี้ เวนดี้ชไนเดอร์ฮะทำที่ 1-2 กับอาโนไม่ได้ และเป็นเกมโต้กลับฮะแต่ว่าดาโยอุบากาโนฮะดักได้สวย เวนดี้ชไนเดอร์ออกข้างมายกมาลูกนี้ดาวิลเนสไม่เข้าไม่ถึงอีกแล้วนะ เวนดี้ชไนเดอร์ขอเก็บตกหน่อยขอพลิกหน่อยลูกนี้ขอสับหน่อยยังเซฟได้ฮะ ถือว่าเอาเรื่องนะโอเวอร์คาน เราก็จะได้ลูกตีมุมอย่าขอใช้สูตรหน่อย ปึ๊บปึ๊บวางแผนแล้วอย่าขอข้ามช็อตนี้อีกแล้วกัน โอเคฮะก็มาลุยกันต่อยกมาลูกนี้แหม เอาไม่ถึง เอายังไงฮะ ช่วงชุลมุนจริงๆก็ไม่ได้ฮะ
Two added minutes has been indicated.
ติดบล็อกแล้วเป็นเกมโต้กลับ มันอยู่ที่ริโอเนลเมสซี่ อยากได้สวยฮะโรดี้ แล้วก็จบเวลาครึ่งแรกไปฮะทีมเราก็ยังนำอยู่นะ1-0โอเคฮะมาดูครึ่งที่2กันต่อ บอลออกข้างมาที่โคยะ โคยะยังไปไม่ได้ส่งให้อาเธอร์มามูซา เบอร์จิลฟันได้แหมเกือบฮะเกือบ ตอนนี้กำลังโดน pressing ฮะ โอเคแค่ press สวยแทงนี้สวยฮะมาที่โคยะ โคยะเลี้ยงตัดเข้าในมาโยกมาลูกนี้ให้ดาวิ่งโดเนสเข้าไม่ถึงอีกแล้ว แหมน่าเสียดายฮะ ดาวิ่งโดเนสเนี่ยยังแหมช่วงนี้นะเข้าไม่ค่อยถึงบอลเท่าไหร่นะ เป็นร่าง bullet header ยังไงนะ โอเคตอนนี้ไล่ pressing แล้ว ดักสวยฮะเวดดี้ชไนเดอร์ ออกมาที่แซดดาบี้โยกมาลูกนี้เกือบได้หม่ง ยังได้อยู่ฮะ เวดดี้ชไนเดอร์ ยิงลูกนี้ทีหนึ่ง ไม่เข้ากรอบโอ้โหอะไรปรับแผนอีกแล้วนะขอข้ามช็อตนี้อีกแล้วกัน โอเคฮะ เปิดขึ้นมาฮะโอลิเวอร์คาน และนาบี้เก็บได้บอลอยู่ที่เวดดี้ชไนเดอร์ อังโกโลกองเต้
Number 6,
ออกข้างมาที่โคยะ อาเธอร์มามูซ่า อังโกโลกองเต้ก็พยายามต่อเกมกับเพื่อนอยู่นะ
Number 18,
ที่อาเธอร์ไปไม่ได้
Substitution in progress. The attendance for this
อาเธอร์ได้ทุ่มฮะ โอ้ทุ่มมาลูกนี้เสียของ และเป็นเกมโต้กับบอลอยู่ที่ลาบินจาเมา เข้าแท็กสวยฮะ เชดนี่ โยกข้างมา บอลอยู่ที่กองเต้ แต่นาบี้แหม่ไปไม่ได้ฮะ แต่ว่าก็ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ เอาอีกแล้ว โอเคฮะเรายังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ ให้มาที่เวดดี้ชเนเดอร์แทงลูกนี้ฮะไม่ทะลุ บอลอยู่ที่เอเดนาซาจ่ายมาให้ที่โรดี้ แทงลูกนี้ฮะโรเตโตคาร์ลอสดวลกับเวอร์จิลฟานไดเอาอยู่ฮะ ถือว่าเอาเรื่อง แต่ลูกนี้สวยฮะยกขึ้นมาก่อนแล้วกัน เลวานมงชงมาฮะไม่ถึงเพื่อน ตอนนี้เขาเริ่มบุกหนักฮะ เลวานดอฟสกี้ออกข้างมา ให้ แซดนาบี้ ยกมาลูกนี้เกี่ยวติดแล้วซัดด้วยขวาฮะเรียบร้อยฮะ เลวานดอฟสกี้แหมของแท้แน่นอนนะ เกี่ยวด้วยขวายิงด้วยขวาเลยนะ เอาเรื่องฮะเลวาน เอาแล้วฮะตอนนี้เขาบุกหนักกว่าเดิมอีก เอาที่อาเธอร์โมมูซ่า เชดนี่ ออกข้างมา อังโกโลกองเต้ แหม่แฟนนาบี้ไปไม่ได้ มาอยู่ที่ดาวิดดูเนส ดักสวยฮะเวอร์จิลฟานไนท์เริ่มมาแล้ว ถือว่าดักบอลดีเลยนะ โอเคเราได้เป็นลูกทุ่มอยู่ แต่ดาบี้ทุ่มมาให้เวดดี้ชไนเดอร์ อังโกโลกองเต้โยข้ามมาลูกนี้ให้โคยะ โคยะไม่ถึงฮะ แล้วก็ตัดสวยฮะเลวาน ออกข้างมา แซดนาบี้อเล็กซานเดอร์โนจะวิ่งทะลุลูกนี้ไม่ได้
Added time.
แล้วเวอร์จิลฟานได เอาไม่อยู่นะจังหวะนี้ เกมต้องกลับครับบอลอยู่ที่โรดี้ เอเดนอาซา ยังไงดวลกับ Virgil van Dijk โอ้โหยึกยึกยักยัก ยกมาลูกหนีได้มงโอ้โหเสียเลยฮะ ดาววิ่งดูเนส ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ แล้วถูกตีตื้นมาฮะ1-2แล้วก็หมดเวลาฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ2-1โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับ Virgil van Dijk นะร่างล่าสุดการ์ดเขียวนะ ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะ สำหรับสายฟรีควรต้องมีนะถ้าใครเปิดได้ก็เอามาใช้เลยนะ ไม่ต้องไปเก็บสะสมไว้นะเอาออกมาใช้เลยนะเวอร์จิลร่างนี้นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะความแข็งแกร่งมีความเร็วมีนะ ลูกกลางอากาศกินแกไม่ได้แน่นอนนะ แถมก็ยังดักบอลได้ดีอีกต่างหากนะ สรุปว่าน่าใช้นะใครมีก็เอามาใช้กันเลยแล้วกันละนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ